ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้บุญผลา ชาแนล จะมาบอกบุญ เล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่อง 9 ไม้มงคลที่ควรปลูกไว้ในบ้าน เสริมสร้างบารมี โชคดีมีทรัพย์ สร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต ก่อนที่ท่านจะไปฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ 9 ไม้มงคลที่ควรปลูกไว้ในบ้าน เสริมสร้างบารมี โชคดีมีทรัพย์ ต้นไม้มงคลยังคงเป็นกระแสที่ไม่เคยเลือนหายไปจากสังคมไทย เพราะไม่ว่าจะอยู่บ้าน คอนโด หอพัก หรืออาคารสำนักงานต่างๆ ล้วนแต่ต้องมีต้นไม้ ตกแต่งเพื่อความสดชื่น และหากเลือกได้ หลายๆคน โดยเฉพาะชาวมูเตลู คงเลือกปลูกไม้มงคลด้วยความเชื่อในเรื่องการเสริมดวง เสริมโชคลาภ การงาน การเงิน และความเชื่อด้านอื่นๆอีกมากมาย ในคลิปนี้ บุญผลา ชาแนล จึงได้ทำการรวบรวม 9 ไม้มงคลยอดนิยม เน้นสายพันธุ์ที่ดูแลง่าย คุณประโยชน์เยอะ เหมาะกับการปลูกไว้ประดับบ้าน ได้ทั้งบรรยากาศอันร่มรื่น สบายตา และเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับผู้อยู่อาศัย 1. ต้นเงินไหลมา เป็นพืชไม้เลื้อย มีเถายาว ลำต้นอวบน้ำ ใบมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ ปลายแหลม ใบสีเขียว แซมด้วยสีขาว คล้ายสีเงิน ด้วยชื่อที่มีความไพเราะ ทำให้ต้นเงินไหลมา เป็นไม้ประดับยอดนิยม เชื่อกันว่า หากบ้านไหนที่ปลูกไว้ จะเป็นการช่วยเรียกเงิน เรียกทอง ให้ไหลเข้ามาภายในบ้าน ตามชื่อของต้นไม้ เสริมความร่ำรวยให้กับผู้อยู่อาศัย และด้วยใบสีเขียวแซมขาว ยังช่วยสร้างบรรยากาศที่สบายตา จึงมักนำไปตั้งวางไว้บนโต๊ะทำงาน หรือโต๊ะคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นพื้นที่ให้คนทำงาน ได้พักสายตา จากการจ้องหน้าจอเป็นเวลานานๆ 2. ว่านมหาลาภ ว่านมหาลาภ เป็นไม้ประดับที่มีอยู่หัวอยู่ใต้ดิน ใบคล้ายใบพาย มีความโค้งมนที่ปลายใบ สามารถนำไปทำเป็นยาสมุนไพร แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย รักษาอาการหนอง และฝีต่างๆได้ ออกดอกเป็นช่อสีเหลือง และสีแดง มีความสวยงาม มักนำไปปลูกลงกระถางต้นไม้ หรือแปลงในสวน ตามความเชื่อ การปลูกว่านมหาลาภ จะช่วยดึงดูดโชคลาภ และเงินทอง เหมาะกับบ้านที่ทำธุรกิจ หรือธุรกิจการค้าขาย นอกจากนั้นยังเป็นต้นไม้เสี่ยงทาย เชื่อกันว่า หากดูแลต้นว่านให้งอกงาม จะช่วยให้มีโชค มีทรัพย์ แต่หากปล่อยต้นไม้ให้เหี่ยวเฉา จะเป็นเหมือนลางบอกเหตุ ถึงการเสียทรัพย์อับโชคของบ้านนั้นด้วย 3. ต้นไผ่กวนอิม ไผ่กวนอิมเป็นไม้ประดับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง เพราะเป็นต้นไม้ที่มีคุณสมบัติเลี้ยงง่าย โตเร็ว ลักษณะลำต้นคล้ายไผ่หรืออ้อย สามารถนำมาตัด มาขด หรือถักให้เป็นรูปร่างสวยงาม เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับไม้มงคลชนิดนี้ นิยมปลูกไว้สำหรับวาง ตกแต่งตามบ้าน ตามมุมต่างๆ เช่น โต๊ะทำงาน ชั้นวาง โต๊ะอาหาร ไผ่กวนอิมหรือ ลัคกี้แบมบู เป็นต้นไม้เสริมฮวงจุ้ย ตามหลักความเชื่อของชาวจีน ช่วยเสริมดวงด้านการเงิน ความมั่งคั่ง ความโชคลาภต่างๆ จึงมักนำไปบูชา เพื่อสร้างมวลบรรยากาศของความเจริญรุ่งเรือง ให้แผ่กระจายภายในบ้าน 4. ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ เศรษฐีรวยทรัพย์ หรือเศรษฐีมีทรัพย์ เป็นไม้ล้มลุก ลำต้นเตี้ย มีใบรูปทรงไข่ ปลายแหลมขนาดใหญ่ นิยมนำมาปลูกเพื่อตกแต่งสถานที่ เพิ่มความสวยงาม และยังช่วยเสริมโชคด้านการเงิน ความร่ำรวย เสริมอำนาจบารมี ให้กับผู้อยู่อาศัย นอกจากปลูกไว้ในครัวเรือนแล้ว มักพบต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ ได้ทั่วไปตามร้านค้า ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า เป็นต้นไม้มงคล ที่ช่วยสร้างบรรยากาศที่สดชื่น ให้กับสถานที่นั้นๆ และเป็นการช่วยเรียกลูกค้า ให้เข้ามาในร้านมากขึ้นด้วย 5. ต้นวาสนา วาสนาเป็นต้นไม้ขนาดกลาง ลำต้นมีลักษณะตั้งตรง เป็นข้อเป็นปล้อง ไม่มีการแตกกิ่ง แต่เป็นการแตกใบออกมาจากลำต้นโดยตรง ใบมีลักษณะเรียวยาว ปลายแหลม ใบมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพร รักษาอาการปวดท้อง และยังออกดอกที่ส่งกลิ่นหอมในยามค่ำคืน และตามชื่อ วาสนา เป็นไม้มงคลที่โดดเด่นในเรื่องโชคลาภ เสริมสร้างวาสนา บารมี และความเจริญรุ่งเรืองให้กับผู้อยู่อาศัย คิดหวังสิ่งใดก็สมดังใจปรารถนา และยิ่งหากสามารถเลี้ยงต้นวาสนาให้เจริญเติบโต ถึงขั้นสามารถออกดอกได้ จะช่วยหนุนนำวาสนาของคนในบ้าน หรือสถานที่นั้นๆ ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปอีกด้วย 6. ต้นสาลิกาลิ้นทอง สาลิกาลิ้นทอง เป็นไม้มงคลขนาดเล็ก ใบมีสีเขียวออกเหลือง คล้ายสีทอง ใบมีลักษณะคล้ายช้อน ปลายโค้งมน มีผลดก พ่อค้าแม่ค้าหลายคนคงคุ้นเคย ชื่อนี้เป็นอย่างดี เพราะนิยมนำต้นของสาลิกาลิ้นทอง ที่เป็นไม้เนื้ออ่อนไปแกะสลัก สำหรับบูชาหรือพกติดตัว เพื่อหวังผลด้านการค้าขาย ด้วยความเชื่อที่ว่า เมื่อมีสาลิกาลิ้นทองไว้ในครอบครอง จะช่วยให้การเจรจาเรื่องต่างๆ เป็นไปอย่างราบรื่น พูดคุยหรือต่อรองเรื่องใดๆก็สามารถทำให้ผู้ฟังคล้อยตาม จนสร้างประโยชน์มากมาย ยิ่งปลูกต้นที่ออกผลมาก ยิ่งช่วยให้การลงทุน ออกดอกออกผลตามมามากด้วยเช่นกันค่ะ 7. ต้นกวักมรกต กวักมรกตเป็นอีกชื่อหนึ่งของต้นไม้มงคลยอดฮิต ลำต้นเรียวยาว ใบมีรูปไข่ปลายแหลม มีสีเขียวเข้มเป็นมันเงาสวยงาม คล้ายมรกต เนื่องจากเป็นไม้มงคลขนาดเล็ก จึงเหมาะกับการปลูกในกระถาง เติมพื้นที่สีเขียวสำหรับการแต่งบ้าน สไตล์มินิมอล ส่วนมาก มักตั้งไว้หน้าประตูบ้าน เพื่อเป็นการกวักเงินกวักทองเข้ามาภายในตัวบ้าน ทำให้เจ้าของบ้านร่ำรวยเงินทอง นอกจากช่วยเรียกทรัพย์เข้าบ้านแล้ว กวักมรกตยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ที่นิยมปลูกไว้ในห้องนอน เพราะเป็นต้นไม้ที่คายออกซิเจนในช่วงกลางคืน และช่วยดูดซับสารพิษต่างๆได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ 8. ต้นมั่งมี มั่งมีเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ นิยมปลูกเป็นไม้ประธานในการจัดสวน ลำต้นแผ่กิ่งก้านเป็นทรงสวย ให้ร่มเงาในบ้านได้เป็นอย่างดี ใบมีขนาดไม่ใหญ่มากนัก และร่วงน้อย ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการเก็บกวาดบ่อย หากบ้านไหนที่ปลูกต้นมั่งมีไว้ภายในรั้วบ้าน จะช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้กับบ้านดูสง่างาม มีราศี และความน่าเกรงขาม ยิ่งไปกว่านั้น ต้นมั่งมียังถูกเชื่อว่าสามารถช่วยสร้างความเป็นสิริมงคล เสริมโชคลาภ ความร่ำรวยให้กับผู้อยู่อาศัย มีความมั่งคั่ง มั่งมี เหมือนกับชื่อของต้นไม้ชนิดนี้ค่ะ 9. ต้นโกศล โกศลเป็นไม้ประดับที่มีใบสีสันหลากหลาย ทั้งสีเขียว สีเหลือง สีแดง ดูสวยงามแปลกตา เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคน มีทั้งพันธุ์เล็ก ที่สามารถปลูกลงกระถาง ตกแต่งในบ้าน และพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ สำหรับปลูกนอกบ้าน ใบโกศลมีสรรพคุณทางยามากมาย และยังสามารถนำมาประกอบอาหารได้ด้วย โกศลเป็นต้นไม้เก่าแก่ที่นิยมปลูกไว้เพื่อเสริมบารมี ชื่อต้นโกศลนั้นพ้องกับคำว่า กุศล ซึ่งมีความหมายเป็นมงคลสำหรับชาวไทย โดยเชื่อว่าเป็นการช่วยสร้างบุญกุศล ปกป้องคุ้มครองคนในบ้าน จากภัยอันตรายต่างๆ ทำให้บ้านเกิดความร่มเย็นเป็นสุข นอกจากจะปลูกต้นไม้มงคล ไว้คอยช่วยเสริมโชคด้านต่างๆแล้ว ตามความเชื่อของสายมูแล้ว การมีต้นไม้ประดับภายในบริเวณบ้าน ย่อมจะช่วยสร้างบรรยากาศที่สดชื่น เหมือนพื้นที่ ให้ได้พักร่างกายและสายตา จากการทำงานอันแสนเหนื่อยล้า หลายๆต้นยังมีคุณสมบัติอื่นๆ เช่น ช่วยฟอกอากาศ เป็นยาสมุนไพร กันแมลงต่างๆได้ด้วย หากใครที่ไม่ถนัดปลูกต้นไม้ หรือกังวลว่าจะไม่มีเวลาดูแล ก็สามารถเลือกต้นที่ดูแลง่าย เจริญเติบโตได้ โดยไม่ต้องใช้เวลาในการรดน้ำพรวนดินมากนัก รวมถึงการเลือกไม้ประดิษฐ์ ไปใช้ตกแต่งมุมต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธี ที่ช่วยสร้างความมีชีวิตชีวา เติมเต็มบ้าน ด้วยความสดใส จากสีเขียว สบายตา น่าอยู่มากขึ้น ทุกท่านได้ฟังแล้ว ก็อย่าลืมหาไม้มงคล 9 ชนิด มาปลูกไว้ในบ้าน ไว้เสริมดวงชะตา เสริมโชคลาภกันนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งต่างๆ มาเล่าสู่กันฟัง ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอ แต่ความสุข ความเจริญ ไม่มีความทุกข์ ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะ ให้กับเพื่อนมนุษย์ ได้ฟัง ได้ปฏิบัติกันนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ